เมนู brunch พิเศษไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่คือ PRYM ร้าน brunch บรรยากาศดีๆ ในบ้านเก่าของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสอง ของประเทศไทย บ้านนี้มีอายุ หนึ่งร้อย ปี เป็นสไตล์โคโลเนียลแบบที่นิยมกันเมื่อสมัยก่อน
ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ถ้าได้มากินร้านนี้ก็คงอินมากเป็นบ้านที่อาจารย์สัญญาอยู่มาตั้งแต่เด็กและรอดพ้นภัยสงครามโลกครั้งที่สองแถมปัจจุบันยังได้รับพระราชทานรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นในปี
เพราะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสมเด็จพระเทพอีกด้วย ถือเป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะ
เมนูที่นี่นอกจากอาหารเช้าแล้ว จริงๆเขาก็มีพาสต้าของหวาน ค็อกเทล และไวน์ด้วย ขอแอบกระซิบว่าที่นี่ใช้วัตถุดิบดีจริงๆ ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวแต่รสชาติก็ทำถึงด้วย เริ่มกันด้วย Smoked Salmon Egg Benedict เป็นขนมปัง sourdough ปิ้งมาแบบกรอบๆหอมๆ พร้อมไข่ลวกเยิ้มๆ ข้างบนมีแซลมอนรมควัน วิธีกินก็ต้องบีบมะนาว แล้วก็หั่นไข่ให้เยิ้มออกมา ความเปรี้ยวของมะนาวกับแซลมอนรสเค็มนิดๆ มันสดชื่นมาก พอมีไข่กับขนมปัง sourdough ก็ช่วยเพิ่มมิติสัมผัสได้อีก อร่อยสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็น PRYM Signature Breakfast ค่ะ อลังการมาก มีขนมปัง sourdough กับแยมสตรอเบอรี่ hash brown ไส้กรอก Weisswurst มะเขือเทศอบ spinach scrambled egg ส้มสด และตรงกลางนี่คือ baked bean ถั่วขาวที่เอาไปสตูกับผักต่างๆ รสชาติออกมันๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ จานนี้อร่อยด้วยวัตถุดิบคุณภาพ อย่างเช่น spinach หรือผักโขมก็ผัดมาดี หอมน้ำมันมะกอก hash brown หอมเนย หอมกลิ่นมันฝรั่ง มะยม ไม่ชืด อร่อยจริงๆ อันนี้cauliflower หรือดอกกระหล่ำทอดค่ะ ก่อนกินต้องบีบมะนาวก่อน จะทานคู่กับซอสที่คล้ายๆ Thousand Island เปรี้ยวๆ มันๆ เด็กๆเขาจะชอบเมนูนี้กันแหละ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวก้าอย่าง Madame Tuang สิคะ
สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลขอบอกว่าอร่อยสะดุ้งกันไปเลย เพราะมันหอมเห็ดทรัฟเฟิลบดมากๆ ซอสเคลือบเส้นมาอย่างหนา ทั้งหอมเห็ด ทั้งหอมพาร์มาซานชีส จานนี้สาย truffle lover ต้องโดน
ซีซ่าสลัดที่นี่ผักกรอบกรอบน้ำสลัดดีรสกลมกล่อมที่ชอบคือไม่หวาน มาถึงของหวาน mille-feuille ชาไทยมากับไอศครีมกะทิบุ brown sugar mille-feuille แปลว่าพันชั้น ซึ่งความอร่อยเวลาที่เราตักเข้าปากเนี่ย มันจะได้รสสัมผัสเป็นชั้นๆ มีความนุ่มจากครีมชาไทยและกรอบจากชั้นแป้ง มิติสัมผัสนี่แหละ คือสิ่งที่สมองเราสั่งบอกว่ามันคือความอร่อย ส่วนไอศครีมบุให้อารมณ์เหมือนกินชานมไข่มุกเลยค่ะ แต่ไม่อ้วนนะ เพราะว่านี่เป็นบุ brown sugar ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตค่ะ เครื่องดื่มนะคะ มาที่โกโก้เลย น่ารักมาก มีแมชเมลโล่ด้วย รสไม่เข้มเกินไป เด็กๆก็กินได้ กาแฟก็มีค่ะคั่วมาหอมใช้ได้เลย จะเป็นเครื่องดื่มแบบ light ๆหน่อย ก็มีที่แนะนำซันคิสมัทฉะมัทฉะกับน้ำส้ม แล้วก็ชามะนาวเย็น เติมความหวานสดชื่นตอนเช้าๆได้ดีเลย ร้าน PRYM เปิดทุกวัน เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มพิกัดใกล้ เอ็ม อาร์ ที สามย่าน หรือจะจอดรถไว้ที่วัดหัวลำโพง แล้วเดินเพลินๆออกกำลังกายมาก็ได้นะคะ บอกเลยเมนูที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวัง วัตถุดิบดี บรรยากาศก็เลิศสุดๆ ถ่ายรูปก็สวยยามเช้านี่แสงดีดีค่ะ ถือว่าควรค่าแก่การมาลิ้มลองค่ะ